ผู้คิดใส่ร้ายบิดเบือนโจมตี ความดีของสถาบันยังเป็นคนดีอยู่ไหม เดี๋ยวนี้ อิทธิพลของโซเชียลมีเดียที่ช่วยย่อโลกให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น อีกด้านก็ทำให้คนไทยแตกแยกกันมากขึ้น เกิดปรากฏการณ์ใหม่ของสังคมไทย ความรู้ได้จากทวิตเตอร์ซึ่งคนที่ไหนก็เขียนได้ ไม่ต้องอ้างอิงศึกษาอะไรเลย คนไทยก็เชื่อเป็นตุเป็นตะ ถึงขั้นจะลุกขึ้นมาเผาบ้านตัวเอง ปู่ย่าตายายเราเห็นในหลวงและราชวงศ์ทรงงาน พ่อแม่เราเห็นในหลวงและราชวงศ์ทรงงาน เราเห็นในหลวงและราชวงศ์ทรงงาน เราสามเจเนเรชันซาบซึ้งเทิดทูนและสำนึก มีคนเกิดทันท่านทรงงาน แต่บอกว่าไม่เห็น มีคนเกิดไม่ทันท่านทรงงาน และบอกไม่เห็น เราที่ทันเห็นเลยบอกว่า อ่านหนังสือไหม บ้านเรามีเกิน สามสิบ เล่มนะ เปิด YouTube ดูพระราชกรณียกิจไหม มีภาพการทรงงานมากมาย เข้าห้องสมุดไหม มีมากมหาศาล ก็มีคนบอกว่าไม่เชื่อหรอก เชื่อในทวิตเตอร์มากกว่า แล้วหันมาบอกว่าพวกเราโง่ไม่ยอมเบิกเนตรสักที ดักดานไดโนเสาร์เต่าล้านปี เราก็เลยเข้าไปดูในทวิตเตอร์ ในโซเชียลร้ายๆ ก็เห็นบิดเบือนเกินค่อน โกหกมุสาผิดศีล ใส่ร้ายสถาบันเกินค่อน เราเลยให้คนที่บอกไม่เห็นสถาบันทรงงานลองเทียบกับของจริง คนจริงประชาชนจริง ในเหตุการณ์ทรงงานที่ถือเป็นพยานบุคคล พยานหลักฐาน วัตถุพยาน คนที่บอกไม่เห็นบอก ไม่เชื่อหรอก เชื่อในทวิตเตอร์กับคนใส่ยาพิษ ให้ไปแล้ว ก็หมดคำพูดกับคนเหล่านี้ได้แต่ทอดถอนใจ และมีคำตอบในใจตัวเองว่า คนเรามีดวงตาที่มองเห็นอะไรไม่เท่ากันจริงๆ ที่มากกว่านั้นคือ คนเรามีดวงใจเห็นธรรม เห็นคุณงามความดีของคนอื่นๆ เช่นสถาบันไม่เท่ากันจริงๆ ไม่เห็นก็ไม่เท่าไหร่ ได้แต่สงสาร แต่ที่ถือเป็นอกุศลกรรมของเขามากสุด คือเห็นรับรู้เข้าใจว่าสถาบันทรงงานมากมายอย่างไรบ้าง แต่ตั้งเป้าจะอคติและมุ่งโจมตีบิดเบือนความดีที่สถาบันได้กระทำ คนพวกนี้ที่เกินกว่าคำว่า น่าสงสาร เราไม่ต้องทำอะไรมากกว่าทำดี ทำหน้าที่ต่อไป หนึ่งในหน้าที่นั้น คือ การส่งต่อความจริงว่า สถาบันได้กระทำความดีอะไรไว้ จนเกิดคุณูปการมหาศาลแก่แผ่นดินนี้ ให้ผู้คนรับรู้ความดีต่อไป หน้าที่ของเราก็ทำให้ดีที่สุด คนบิดเบือนความดีของคนอื่น ยังเป็นคนดีอยู่ไหมคิดใส่ร้ายบิดเบือนโจมตี ความดีของสถาบันยังเป็นคนดีอยู่ไหม หน้าที่ของการส่งต่อความดี เป็นหน้าที่ของเรา หน้าที่ของการจัดการกับคนใส่ร้าย โจมตีบิดเบือนความดีของคนอื่น และความดีของสถาบัน เป็นหน้าที่ของกฎหมาย กฎธรรมชาติ แห่งกฎแห่งกรรม หน้าที่ของเรามีแค่การทำความดี ทำหน้าที่และส่งต่อความดี ที่เหลือก็อุเบกขาไป สุดท้าย สิ่งเดียวที่เราทุกคนบนโลกจะได้พบเจอ คือกฎแห่งกรรมที่เราได้กระทำไว้ในตอนมีชีวิตอยู่ แฮชแท็ก ราษฎรไทยใต้ร่มพระบารมี แฮชแท็ก อนุชนรักชาติศาสน์กษัตริย์ แฮชแท็ก เรารักสถาบันพระมหากษัตริย์ แฮชแท็ก เรารักในหลวง ที่มา อรรถวุฒิเกิดหิรัญ